หลวงพ่อปู่อุดม อันนี้กูสิแยกซะสัน
<laughs>
ให้เอาโลด มันอยู่หันล่ะสามตัวพร้อม งวดสีมานี่ จังได้กะเข่าจังได้กะปัง เก้าห้าหนึ่ง เด้อ
เก้าห้าหนึ่งครับ
แต่อันหก สอง หกห้าสองก็ให้เอาคือกันล่ะแต่ว่าให้หมุนแน่แต่ว่ากูมีความมั่นใจ คือกูสิแก้ของวัดวังหันพญาสร้าง พญาสร้างเก้าเสียก กับพญามา ย่างเลี้ยงกัน แต่กูสิเอาเด็กหน่อยมาจูงน้ำหนา กูว่า จังได้กะได้จังได้กะเข่า เก้าให้กูบอกว่า โตเข่งเข่งแต่ว่ากูยายมีบอกคู่หนึ่งกูสิบอกคู่หนึ่งเด้ออย่าว่าหมูตูบอกหลายตูเพราะว่ามันโตเข่ง ภายในกู กับยายมี กูว่าโตเข่งเข่งอันนี้คือของกู เจ็ดหนึ่ง พญาสร้าง
เจ็ดหนึ่ง
พญาสร้าง สิเอาพญาสร้างงวดบางหัน พญาสร้างกับพญามามันเป็นจักตูยายมีว่า
ห้า ห้าตัว ห้าตัว
ยายมีบอกว่า ห้าหนึ่ง อันนี้คือของยายมีเด้อ เก้าหนึ่งก็ให้ เป็นตัว เขาเอิ่นอีหยังของมนุษย์ จักกูบ่หูน้ำดอกเด้อ
เก้าห้าหนึ่งยังไงก็เข้า
อย่าสิว่าหลวงพ่อปู่อุดมคือให้หลายตัวแต่ฮอดมือมาอย่าว่า เด้อ กูก็อยากให้ลูกหลานหวานในเมียงสายเขมรของกูหรือว่าทั่วโลกทั่วอาณาจักร ครูมันศูนย์มาเก็บไปงวดวังหัน เด้ออย่าสิมาว่าคู่ขาศูนย์หลายพอปูคือบ่คุ้นขึ้นทุนให้แน่สิว่า เลขวิ่งเลขแล่น
เลขแล่นพี่น้อง แล่นอย่างนอเนี่ยเนาะ เลขแล่น เลขแลนเลขเมื่อย
เลขหนึ่งตัวเดียว
หนึ่งตัวเดียว
หนึ่งว่า
เก้าเก้าหนึ่งเป็นตัวกันไว้ ตัวเดียวเข่งๆเนาะ
เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่งเข่งเข่งเลยครับ เก้า
เดี๋ยวกูกินน้ำก่อนกูคอแห้ง ความในใจกูยังสิเว้าอยู่ได้เดียวนี้ ภายในขันบักนั่นมันบ่เว้าว่าหกห้าสองเด้อปู กูกับพ่อสิเว้าได้อยู่ดอกว่า กูว่ากูสิว่าเก้าห้าหนึ่งหุ่นได้หลาย โตเข่งเข่งของกู งวดนี้ เดี๋ยวกูถามตาจันกับยายมี่ก่อน กู
บ่ยายปม
หมูตูบ่ลบลู่ผู้ใด หมูตูกะอยากให้หมูมึงได้มาเฮ็ดบุญสุนทาน โตเข่งเข่งของกู เอา หมูมึงอยู่นี่เด้อ กูก็ขอให้ได้ หรือว่า หมูมัน หูเห็นทั่วอาณาจักร อยู่ไกลอยู่ไกลกะสร้าง คันได้โชคลาภลอยของหมูตัว งวดสีมานี่แล้ว ก็อย่าลืมพญาสร้างเก้าเสียก กูก็ยืนยันพญาสร้างเก้าเสียกคือเก่า ให้เสียงดังก้องกังวานคือเก่า เด้อ
สาธุ
พ่อปู่อุดม จังใดกะปังคือเก่าเข่าคือเก่า ได้คือเก่านั่นละ ได้อยู่ดอก มันบ่ไปใส่ดอก บาทที่นี่มูตูบ่แมนว่า สี่คนในบ้าน เพิ่มมาเป็นห้าคนในบาทที่นี่ มันมีบักอันหนึ่งเด้อมาห่วมน้ำเด้อ กูบ่ฮู้ดอกว่าเป็นผู้ใด ครูมันว่า มันเป็นลูกหลานหวานในเมียงอยู่นี่ละ เด้อ หมู่มึงคือคงสีหูหมู่อยู่แถวนี้นี่ละ มันว่ามันเป็น สายใยกับหมู่ตาจันตาเซ มันว่าเด้อ ซื้อเสียงเลี้ยงน้ำของมันซื้อว่าจังใดกูบ่ฮู้ดอกปักสูงสูงจ้อยๆน่ะ จังถ้าถามเอาเด้อ มันว่า หมูตูพากันซ่ามันเร็วกว่าหมูตูตัว มันเป่าแลนไปเบิ่งอยู่อันเขาหมุนคุยลุยคุยลุยอยู่ มันแลนไปเบิ่งก้อนหมูตู มันว่าปัวปัว คู่ขาเห็นแล้วมันว่า อันอยู่ท้ายๆมันนั่น มันเป็นห้ามันเป็นหก ห้าสองพะนามันว่า มันบอกว่าจังสันเด้อ มันแล่นเร็วกว่าหมูตู หมูตูก็พากันย่างแล้วหมูตูเฒ่าเนาะ
แล่นก็แล่นบ่หันแล้วปู่เอ้ย คนเฒ่า
งวดสีมากูก็ขอให้หมู่มึงเฮงเฮงปังปัง ได้โชคลาภร้อยแล้วก็อย่าลืมมาห่วมเอาบุญคือเก่า จังได้กะเสียงก้องกังวานคือเก่านั่นละ หมู่ตูบ่ยอมให้มันเงียบมันเหงาดอก กูยืนยันว่าจังใดก็ได้คือเก่า พญาสร้างจังใดหมู่ตูก็สิได้นางคือเก่าตัว
หกห้าสอง
หกห้าสองนะพี่น้อง
พากันตัดเอาหมุนเอา อยู่ในหันนั่นละ ดีบ่ดีเขาสามตัวก็ได้
หกห้าสอง
โชคลาภลอยอยู่ข้างล่าง งวดนี้กูก็ยืนยันคือเก่า ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
แต่ว่า ตาจันตาเซยายมีเพิ่นว่าพอปัว
หกห้าสองบน ห้าหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ
อย่าลืมเจ็ดหนึ่งแน่เด้อพะนะเพิ่นว่า
สาธุ
ให้เอาไว้นำแน่พะนะ เพิ่นบอกกูเด้อ
ห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
อย่าลืมเจ็ดหนึ่ง
หมู่ตูก็อยากให้หมู่มึงได้นั่นละ จังสิได้พญาสร้างเก้าเสียก
เป็นได้เสือก เก้า สร้างเก้าตัวเนาะ สร้างเก้าเสือก
ยังบ่ชัด นะครับ เมื่อกี้หลาย ๆ คนตีครับตี
โชคลาภลอยงวดนี่เด้อ
ครับผม
หมู่ตู ตาจันตาเซยายเมีย ได้พากันปรึกษาหารือกัน ไปย่างมา ทักแล้วล่ะ
อืม
บาดที่นี่
ยางมาคักแล้วเนาะเบิ่งก่อน เบิ่งคักๆก่อน
หกห้าสอง
หกห้าสองนะคะ
กูกากกากอยู่ว่ากูสิเอาสร้างเก้าเสียก ตั้งแต่หมู่มันพากันไป ห้องของกูตั้งแต่ที่แรกๆมันก็ได้เราเด้หลักกูว่า
เก้าเสือกแม่น
กูปล่อย
ค่ะ
ท่านโยกข้างหน้าพุ่น
หมาตัวหนึ่งเนาะ
หมู่มึงตาบ่เมินบ่
คนหา เออ
กูยังเฮ็ดจังซี่กูซี่ลงสร้างอยู่นั่นแหละ
พอ โอ้ย บอดอีหลีเนาะ
บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวกะสิมาว่า ร่างพ่อปู่อุดมคือมาแก้ตัวอีกละ
อืมอืม
จังใดกูกะยืนยันปังคือเก่า
สาธ
เขาคือเกุ่า
สาธุสาธุ
สร้างเก้าเสียกจังใดกูกะบ่ยอมแพ้
สาธุเอาลา
จังใดกูก็เอาคือเก่านั่นละสร้างเก้าเสียกกูว่าเอาเก้าเสียกกับเก้าเสียกคือเก่า ของงวดสีมา งวดนี้กูให้หมู่มึงเป็นทุนก่อนเด้อ
สาธ
สาธุ
แต่ละสีซ้อกูคือบ่ได้ยินเสียง
เอาซ้อบอกกูเอาซ้อซ้อก่อน
เอาคือคือขึ้นขึ้นเอาแบบมันดีดหัวกูนั่นแหม่หัวใจกูนั่นแหม่มวนมวน